สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรรวยทรัพย์นับล้านของเราอีกแล้วนะคะ รอบนี้รวยทรัพย์นับล้านจะมาดู นำเสนอสูตรที่ดิฉัน ดูในส่วนชุดนี้ผิดนะ นี่ วิ่งบน2ตัวตัด3สูตรที่เป็นสูตรใหม่นะคะ คุณยุพาได้พักเข้ามานะคะ คุณพี่ยุพาทักเข้ามาต้องกราบขอบพระคุณคุณพี่ยุพาด้วยนะคะ ที่อุตส่าห์ทักเข้ามาบอกนะ เอาจริงนะคะ สูตรนี้ ดิฉันเอา สูตรนี้วางผิดนะคะ สูตรที่3เนาะ ดิฉัน เอาสูตรที่3วางผิดนะคะ ทุกท่านนะสำหรับชุดนี้นะคะ ดิฉันเอาวางผิด เดี๋ยวฝากคำเตือนกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวเรามาคิดคำนวณให้ดู คำเตือนนะคะ ทุกท่านนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะ สถิติและสูตรที่ดิฉันนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี้เป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้สมการที่ออกมาขอให้ทุกท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆเลย นะคะ ก่อนที่ เราจะนำไปใช้ช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะ จากช่องรวยทรัพย์นับล้านฝากกดติดตามกดกระดิ่ง และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ ทุกท่านอ่ะเราจะมาดูกันนะคะเรามาดูกันสำหรับ ทุกรอบที่ทำมาก็ใช้เลข7นะคะเป็นตัวบวก แต่มีรอบนี้แหละที่ดิฉันใช้เลข1คิดยังไงไม่ทราบนะคะคิดยังไงไม่ทราบไปเอาเลข1ไปเป็นตัวบวก สูตรนี้เขาจะใช้หลัก10ล่างบวก10หน่วยที่1นะคะ10ล่างบวก10หน่วยที่1 1 2 3 4ได้เลข4นะคะตรงนี้จะเป็นเลขบวกคือเลข7นะคะทุกท่านนะ อันนี้ยังไม่ใช่สาระสำคัญ4บวก7เป็น11ผลปรากฏว่าเลข5ไม่ใช่นะคะ จะกลายเป็นเลข1นะคะทีนี้นะ4บวก7เป็น11นี่ค่ะเลข1เรามาแล้วเนี่ยเลข1เรามาแล้ว เทวดาเจ้าค่ะ เทวดาเจ้าค่ะเราได้เลข1มาแล้วนะคะทุกท่านนะ4บวก7เป็น11ได้เลข1ดูก่อนหน้านั้น6บวก1เป็น7บวก3เป็น10ได้0 0บวก7ได้7หมายเลขที่ออกนะคะรอบที่ออกก่อนหน้านี้ก็คือ990ออก990นะ วิ่งบนนะคะอันนี้เลข0เลยมาที่หลักหน่วยนี่ รอบต่อมาเนี่ยคือรอบดีเดย์อีกแล้วนะคะสำหรับรอบนี้ เราจะมาแก้ตัวที่2นะคะมาแก้เดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันจะแก้ให้ดู มันหน้าอะไรกันแน่ก็ไม่ทราบเนาะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยว อะไรเมื่อวานมีฝนมานิดนึงทุกท่าน เราจะมาดูตรงนี้กันนะคะ เราจะมาดูตรงนี้กัน ผลปรากฏว่าตัวเลขที่ได้มานะคะ ปกติสูตรนี้ยังไม่เคยได้ตัวใครตัวมันนะ อย่างน้อยๆก็คือ ตัดได้นะคะทุกท่านนะ อย่างน้อยๆก็ตัดได้ แต่ณนาทีนี้ตอนนี้ ตัดไม่ได้แล้วนะคะ ตัวที่จะมาอีกหนึ่งตัวคือเลขหนึ่ง สูตรนี้นะคะ สูตรใหม่ชุดนี้นะงวดก่อนนั้นก็สูตรนี้ก็เข้าแล้วก็ รอบนี้สูตรนี้ก็ต้องเดินอีกนะคะแต่จะมาที่เลข4หรือเลข1ไม่ทราบ ผลปรากฏว่าเราได้เลข1นะคะทีนี้ อ่ะ สูตรนี้ยังตัดได้3อยู่นะ สูตรนี้ก็ตัดที่เลข1ได้สูตรนี้ตัดได้4กับ5สูตรนี้ตัดทั้งหมดทั้งมวลได้2กับ9สูตรนี้ตัดได้ที่เลข2 2 2สูตรนี้ได้ที่7 7 7สูตรนี้ได้2ได้2รอบนี้ก็ได้3มาทุกงวดนะคะมาทุกงวดแล้วรอบนี้นะคะงวดนี้นะ หลุดไปงวดที่ผ่านมาหลุดไป2งวด2สูตร3สูตร2สูตรสิ สูตร3ไม่หลุด รอบนี้จะเป็นยังไงคะไม่ตรงกันเลย2 3 5 6 4 1เห็นไหม มาแบบนี้แล้วคุณคิดว่าจะทำยังไงดีล่ะคะ พ่อจ๋าแม่จ๋าเราจะทำยังไงดี2 3 5 6และ4 1นี่คือเขาไม่ตรงกันเลยไม่เคยมาแบบนี้เลยนะคะถ้าเป็นแบบนี้เรามาจับคู่เลยจับชุดเป็น3ตัวเลยดีไหมซึ่งไม่เคยมีซึ่งมันไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนไง ดิฉันก็เลยคิดว่า ในเมื่อคุณไม่ให้ฉัน ตัดได้คุณก็ต้องรับผิดชอบคำว่าต้องมาใน3ตัว2 5 4 2 5 1 3 5 4 3 5 1นี่คือชุดของเขานะคะทีนี้เรามาที่เลข2 6 4 2 6 1 2 6 2 3ค่ะ3 6 4 3 6 1นี่มาดูกัน2 5 4 2 5 1 2 6 4 3 6 4 3 5 4 3 5 1นะคะก็คือเราจะได้แค่นี้1 2 3 4 5 6 7 8ตัว นี่คือ3ตัวนะคะ3ตัวบน จะมาตรงหรือว่ามาโต๊ดก็ไม่ทราบเหมือนกัน เพราะว่าไม่มีใครอ่านใจเขาออก ถ้ามาก็ได้แค่นี้1 2 3 4 5 6 7 8เพราะอะไรคะเพราะว่าเรายังไม่เคยได้แบบนี้มาก่อนนะคะเพราะว่าอย่างน้อยๆมันก็มีตัวที่ตรงกันน่ะแต่อันนี้ดันไม่ตรงสักตัวเลยนะคะอันนี้ก็3 4 2 3 0 7แต่ก็ยังตรงที่เลข3อยู่นะเห็นไหม แต่แค่ไม่มานะคะตรงกันแต่ไม่มาที่ผ่านมาตรงแล้วมาเลยนะคะรอบที่ผ่านมาตรงแล้วไม่มานะคะมาที่เลข0ตัวเดียว ชุดนี้ แล้วรอบนี้ก็จะกลายเป็นว่าไม่ได้มีตัวไหนมาเลยนะคะตัดไม่ได้เลยนะเจ้าขาทุกท่านค่ะ จูนหัวของบ่าว กลายเป็นว่าเราตัดก็ไม่ได้เลยทีนี้เราจะเอาไปผสมนะคะเราจะไปผสมสูตรแต้ม3ตัวบนดูซิ แต้ม3ตัวบนนะคะ แม่จ๋า เราไม่มีแรงกด แรงเราไม่มีกดก็เลยกลายมาเป็นแบบนี้นะคะ ตัด ตัดไม่ได้นะคะตัดไม่ได้ ผลปรากฏว่าเลยออกมาในลักษณะนี้นะคะตัวเลขก็คือ วิ่งบน2ตัว ตัด3สูตร ใหม่นะคะ นี่คือชุดของเขา อ่ะทีนี้ เราจะเอามาผสมตัดทั้งหมดเลยนะคะในชุดของเขานะ นี่ค่ะชุดสรุปเด่น ชุดสรุปเด่นวิ่งนะคะที่มาครบ ผลปรากฏว่า เราจะ สูตรที่4นี้คือไม่มีนะคะ ไม่มีตัวที่มานะคะ ตัวที่ชน ไม่มีเลยนะคะในชุดที่4เราจะต้องจำเป็นจะต้องเขียนทั้งหมด ใน6ตัวนี้เรียงแถวหน้ากระดานนะคะ เพื่อมาผสมคู่นะคะเพื่อมาผสมคู่ เรามาดูกันจะเป็นยังไงทีนี้ อ่ะมาผสมคู่นะคะ ผลปรากฏว่าก็จะมาลักษณะนี้ได้ไหม สูตรที่4เนี่ย ตัดตัวไหนไม่ได้ ก็จะเป็น2 3 5 6 4 1พอไหมเนี่ย 2 3 5 6แล้วก็4 1จะเป็น6ตัวนี้ ทีนี้เรามาดูนะตัวที่จะมาในชุดนี้2 3 5 6 4 1ก็จะกลายเป็นว่าเลข3เลข3เลข3มีแล้ว เลข3มี5 5ไม่มี5มีอยู่ในชุดนี้นะคะ5ก็มีนะนี่5มี2ตัว3มี2ตัว2มี2ตัวอายา5 2 3นี่ยังมีเหมือนเดิม นี่5ก็มาชนกับตัวนี้7ไม่มี3 3 3 2 2 2 2 2 2 2เยอะกว่าเพื่อนอายา เกิดอะไรขึ้นนะคะเกิดอะไรขึ้นทุกท่านคะ2เยอะกว่าเพื่อนแต่ชนนะคะแต่ชนดับทุกหลักของดิฉันนะคือเลข2ตัวนี้นะคะ เลข2ตัวนี้ ชนดับทุกหลักของดิฉันช่องรวยทรัพย์นับล้านนะทุกท่านนะเลข2ตัวนี้ ท่านชอบจัดเลย นี้ชนดับนะคะชนดับเด่นชนดับใช้เด่นไป ใช้เด่นนะคะเพราะว่าเลข2มี1สูตร2สูตรแล้วก็3สูตรนะคะมีสูตร2สูตร3และสูตร4แต่ตัวรองก็จะเป็นเลข5กับเลข3นะคะอย่างละ2สูตรนะคะ5ก็มีสูตรนี้3ก็มีสูตรนี้นะคะทีนี้ตัวที่จะมาเพิ่มอีก1ตัวก็คือกลายเป็นว่า มีเลข4กับเลข1นะคะ อยู่ในชุดนี้นะ ที่เขาไม่มีในชุด ตรงนี้นะคะที่แรก ก็จะเป็นอันว่า มีเลข4เลข1แล้วก็เลข6 2 3 5 4 1 6ค่ะ นี่คือตัวที่จะนำมาเพิ่มนะคะทั้งหมดจะเป็น8ตัว ทั้งหมดจะต้องวินอยู่ที่8ตัวนี้นะคะทุกท่านนะวินอยู่ที่8ตัวนี้นะคะรอบนี้ จะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวดิฉันจะลองเอาชุดนี้นะ อ่ะ ตัวเลขที่มีก็คือ2แล้วก็มา ที่5แล้วก็ที่3นะคะมามี2มี5มี3นี่คือตัวเลขที่เด่นสุดตอนนี้นะคะแต่เลข2ก็คือตัวที่ได้เด่นสุดแต่ก็ไปชนที่เลขดับขาดของดิฉัน ดับชนเด่นเด่นอาจจะมาก็ได้นะรอบนี้นะคะรอบนี้นะ แล้วตัวรองมาก็คือ5 สักอึกเลยเกือบไปไหมล่ะทุกท่าน5กับ3 5กับ3นะคะ ทีนี้ตัวรองเด่นก็จะเป็น7 8 4 1 6นะคะก็จะเป็นตัวเลขออกมาลักษณะนี้นะคะทุกท่านนะ ตัวนี้ถ้าติดก็อาจจะซื้อน้อยลงนิดนึงก็ได้นะตัวนี้นะตัวที่เป็นเลข2เนี่ย ตัวไหนชนผสมแล้วติดเลข2เนี่ยก็อาจจะเป็น ตัวเลขถ้ามาหามนี่ก็จะยุ่งเหมือนกันนะตัวเลขเนาะ อ่ะส่วนมากไม่คิดว่าจะหามนะคะรอบนี้ไม่น่าจะหามนะหรือจะยังไงก็ไม่ทราบเพราะว่าเลขออก เขาเรียกว่าอะไรจรนะคะสัญจรเนาะ เราต้องสู้สัญจรได้นะคะทุกท่านนะมาเรามาผสมกันดูนิดนึง253เดี๋ยวนะจะลองเขียนดูนะจะไปชนอะไรบ้าง253 257 258 254 251 256 237 237 238 234 231 236 278 274 271 276 284 281 286 241 246แล้วก็216 537 537 538 534 531 536 578 57 578 574 571 576 584 581 586 541 546 516 378 374 374 374 378 374 371 376 3 371 376แล้วก็3 376 384 381 386 341 346แล้วก็316 784 781 786 784 781 786แล้วก็716ไม่ใช่เดี๋ยวนะ784 781 786แล้วก็716 841 846แล้วก็816แล้วก็416นี่ค่ะตัวเลขก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ3นะคะ378เดี๋ยวนะ378 374 371 376แล้วก็384 381 386แล้วก็341 346แล้วก็316โอเคครบนะคะประมาณนี้ได้ตัวเลขทั้งหมดเท่านี้กี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 2 4 3 4 4 4 5 4 6 4 7 4 8 4 9 50 51 52 53 54ตัว54ชุดโต๊ด ถ้าแต้ม3ตัวบนของเราเอาอยู่นะชนดูนะคะดิฉันจะชนดูนะ ว่าจะเป็นยังไง จะมาไหม2กับ3มีสูตรไหนที่เข้า ติด2กับ3บ้าง8 9 10 2 3 4 8 9 10 15 7กับ4เป็น11 2 3 4 5อ่ะตัวนี้ก็ไม่มีละ5 1 5 6 7 8 7บวก6เป็น13นี่ค่ะแต้ม1ชุดมาแล้ว2 3 7 12แต้ม2 2 3 8 8 9 10 13แต้ม3 7 8 9 3 4 5 6 9 10 11 8เป็น17 1เป็น3นี่แต้ม3 7 8 9 0 3 4 5 2 8บวก4เป็น12 3 4 8 9 10 11แต้ม6 4 5 6 7 10 12 6 7 8 9 3 10เป็น15แต้ม5 1บวก5เป็น6 7บวก5เป็น12 3 8 9 8 8บวก6เป็น14 5บวก5เป็น10 1บวก5เป็น6 2บวก1เป็น3มี1ติดมี1ติด <laughs> มี1ติดแล้วเนี่ยมี1ติด3บวก5เป็น8 2บวก5เป็น7 3เป็นบวก1เป็น4 4บวก5เป็น9 9 10 9บวก6เป็น15 6บวก6เป็น11เป็น12 5 1 6แต้ม2 10เป็น18แต้ม8 10เป็น14 11 3บวก2 3บวก3เป็น6 2บวก3เป็น5 8บวก3เป็น11เป็น12เป็น11บวก6เป็น17 7บวก1เป็น8 7บวก6เป็น13 7บวก6เป็น13 3บวก7เป็น10 2บวก7เป็น9 9บวก6 7เป็น16 4บวก7เป็น11 7 8 8บวก6เป็น14 2บวก1เป็น3 8 4 6เป็น18 8 9 10เป็น15 8บวก7เป็น15 6บวก1บวก4เป็น11แต้ม3ตัวนะคะแต้ม3ตัวนะแต้ม3ตัวก็คือแต้ม2กับ3นะแต้ม2กับ3อันนี้คือแต้ม3ตัว นะคะ2กับ3นะ ที่ฉันวงกลมให้นี้คือแต้ม2กับแต้ม3นะคะทุกท่านนะ แล้วทีนี้นะคะ ในนี้มีไหมเอ่ย ถ้าเขามา3ตัวนะถ้าเกิดว่าแต้มเราถูกนะไม่ใช่ว่า เกิดแต้มหลุดนี้ตัวนี้ไม่ตัวอื่นก็มีสิทธิ์มานะ ถ้าแต้มหลุดมีสิทธิ์มานะคะตัวอื่นนะเดี๋ยวดิฉันจะขีดให้ดูอีกทีนึงว่าเป็นยังไงตัวไหนบ้าง9 10 11 5 6 7 8 9บวก3เป็น12แต้ม2 8 9 10 12 2บวก6บวก1 2บวก6บวก1 6บวก1เป็น7 8 9 9 10 11 12 13อ่ะ3 6 4ก็แต้ม3 9 10อ่ะมีแค่นี้ค่ะ ตัวที่ติดแต้ม3นะตามแต้ม3กับแต้ม2นะคะทุกท่านนะตัวที่ติดแต้ม3กับแต้ม2จะมีประมาณนี้ ให้คุณกลับสลับหลักเอาถ้าอยาก ได้ตรงๆก็ เลขคี่ดิฉันเน้นที่เลขคี่ในหลักร้อยนะคะ ดิฉันเน้นไปที่เลขคี่หลักร้อยนะคะทุกท่านนะ อ่ะรอบนี้ได้3ตัวเลย เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ มีไหมอ่ะในชุดนี้มันก็ต้องมีอยู่แล้วเนาะ3 5 3 5 4 3 5 4นี่อยู่ในชุดนี้ ตัวเดียวกัน5 7 1 คุณก็ไปดูที่ หลักร้อยมีเลขอะไรบ้าง คุณก็ไปวางหลักร้อย หรือ คุณก็หาตัวเลขตัวไหนที่เป็น เต็งโต๊ดเลยง่ายที่สุดอะค่ะ ทุกท่านเต็งโต๊ดคือง่ายที่สุด ซื้อลอตเตอรี่ไว้ตัวละใบสองใบนะคะ พอได้ลุ้น จะไม่เชื่ออะไรมากมายนะ ตามนั้นนะคะ ตามนั้นค่ะ มีเน้นอยู่แค่กี่ตัวคะ ตอนนี้ กลายว่า264ก็มีนะคะ264มีไหมนี่364เอาจริงชุดนี้ไม่ต้องมองก็ได้ แต่ถ้าท่านคิดว่ามาในชุดนี้ก็จัดชุดนี้ไปเลย1 2 3พ่ออยู่ในนี้ก็มีแล้ว อยู่ในนี้ก็มีอยู่แล้วนะคะ นับเฉพาะชุดนี้นะ อันนี้ดิฉันจับชุดที่ ชุดใหม่เฉยๆนะคะ เพราะว่าตัวเลขเขามาไม่ตรงกันดิฉันก็เลยจับวางเลยเผลอๆมา3ตัวตรงนะเนี่ยชุดเนี้ย ถ้าแต้มของเรานะดิฉันชอบ351นะ351มันจะมี354 351 354 364 354ดิฉันชอบหลักร้อยเป็นเลขคี่ ก็จะมีแค่ไม่กี่ตัวนะ กี่ตัวเราเมื่อกี้นี้ฉันบอกไปแล้ว ลืมแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เน้นไปที่11ชุด เท่านั้นเอง จะให้แคปไว้ อันนี้คือชุดที่เราจับ ในชุดนี้เฉยๆนะคะ ถ้าคุณอยากจะขอน้อยๆเอาตรงนี้ไปใช้เลยถ้าขอน้อยนะ ถูกไม่ถูกไม่ว่ากันนะคะเพราะดิฉันก็ไม่ทราบว่าตัวไหนจะมาแต่ถ้าคิดว่านะไม่น่าเสี่ยงอะไรที่แบบน่าจะเต็มที่เนี่ยก็คือชุดนี้11ชุดเน้นอยู่ตรงนี้นะคะ มีทั้งหมด11ชุดเน้นอยู่ตรงนี้ ท่านใดที่ไม่ได้ฟังรายละเอียดก็อาจจะไม่เข้าใจนะมันหมายความว่ายังไงอะไรนะคะ แต่ท่านใดได้ดูรายละเอียดดูตามที่แบบไม่ต้องดึงไม่ต้องรูดนะคุณเข้าใจแล้วคุณเอาไปใช้ได้ถูกต้องแน่นอนขอให้โชคดีค่ะ นี่คือ3ตัว ที่ ถ้าดิฉันจับทุกงวดให้นะถ้ามันมาเบิ้ลเนี่ยอาจจะไม่ถูกนะถ้ามาเบิ้ลมาหามอาจจะไม่ถูกนะ เพราะว่าเราไม่ได้จับเบิ้ลจับหามให้นะคะทุกท่านนะ ขอให้โชคดีเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับรอบนี้สวัสดีค่ะ